ลัคนาราศีมังกร เดือนกันยายนนี้ วันไหนที่แฟนจะดี หุ้นส่วนน่ารัก ได้ลูกค้าเยอะ อี พี นี้มีคำตอบ สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีมังกรทุกท่านเลยนะครับ อี พี นี้ครับ อาจารย์เกรทเทวาครับ จะมาดูดาวจันทร์หรือเลขสองไทยเนี่ยแหละครับ เพราะเป็นดาวตัวแทนภพปัตตนิครับ ปัตตนิแปลว่าแฟนคนรักก็ได้ หุ้นส่วนก็ได้นะครับ หรือลูกค้าเราก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะมาดูการโคจรของดาวจันทร์ครับ แต่ประเด็นก็คือต้องเข้าใจความหมายของดาวจันทร์ก่อนนะครับ อาจารย์มีภาพตัวอย่างครับ เห็นไหม รูปจริตให้ทายจันทร์ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามีสิทธิ์ที่จะต้องทำตัวดีๆ service บริการดูแลอ่อนโยนเอาใจใส่ต่อลูกค้าเราต่อแฟนเราเนี่ย ก็จะทำให้ความรักดี หรือได้ลูกค้าได้งานดีก็ได้นะครับ แต่บางครั้งตัวแฟนนะหรือตัวลูกค้าที่เราต้องเจอเนี่ย เขาจะมีอารมณ์ขี้น้อยใจ ขี้งอน อ่อนไหวง่าย แล้วดูนะครับ โคจรเฉลี่ย สองวันครึ่งเปลี่ยนราศี โอ้โห เดี๋ยวเปลี่ยน เดี๋ยวเปลี่ยนอ่ะ อารมณ์แปรปรวนก็ได้ อาจารย์เกตเทวาจึงทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อให้ทุกท่าน ชาวมังกรจะได้รู้ว่าช่วงเวลาไหนที่เป็นวันที่ดีของเรานะครับ วันไหนที่เราต้องรับศึกหนัก จะได้เตรียมตัวเตรียมใจกันไว้ก่อนไง เห็นไหม เพราะนั้นเมื่อพร้อมแล้วไป ดูกันเลยครับ นี่ครับ อาจารย์จะเริ่มเลยนะครับ พระจันทร์จะเด่นครับ วันที่สี่กันยายน เจ็ดนาฬิกาสิบหกนาทีนะครับ ถึงวันที่หกกันยายน หกโมงเย็นสี่สิบห้านาทีครับ เพราะดาวจันทร์ตัวแทนภพปัตตานีไปลอยอยู่ในภพสุภะแล้วครับ ดีแล้วนะ โอ้ถ้าหนึ่งถึงสามเนี่ย โอ้โห ดูแล้วไม่ค่อยดีนะ จะเวียงเวียงหน่อย แต่ถ้าสี่กันยายนไปแล้วครับ ดาวจันทร์ได้ตำแหน่งราชาโชคโฉลกเฉลา ผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่ามีอำนาจราชศักดิ์ดุจพระราชา ไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเอง อ้าว อย่างนี้มีแกนมีเกณฑ์ที่จะแฟนสายเปย์ก็ได้ นะครับ อ่า เจรจาดีกับคู่สิ แฟนสิ หุ้นส่วนสิ ลูกค้าสิ เนี่ยช่วงเนี้ย สี่ถึงหกนะ ทำเยอะๆ ทำงานเยอะๆ เจรจาแฟนเยอะๆ เจรจากับลูกค้าเยอะๆ หรือดีลกับหุ้นส่วนเยอะๆ จะดี เขาจะอุปถัมภ์ค้ำชู มีนะเมตตามหานิยม ทำน้อยได้มาก อ่า จัดไปเลยนะครับ ช่วงเวลานี้แฟนจะอารมณ์ดีเป็นพิเศษ ไม่ค่อยเหวี่ยง ไม่ค่อยวีน อ่า เราก็สบายใจ หรือเราไปทำมาหากินไปหาลูกค้าเนี่ย ไปเลยครับ ไปติดต่อเลย มีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จครับ อ่า ยินดีด้วยนะครับ ตรงนี้ แล้วก็มีเรื่องจะฝากครับ หน้าที่กระพริบอยู่นี้นะครับ อาจารย์เกณฑ์มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสนหกหมื่น กว่าคนแล้วนะครับ ใครอยากลงโฆษณามาลงตรงนี้ได้เลยนะครับ รับรองมีคนเห็นอีกมากมาย เพิ่มยอดขายคุณได้ และนอกจากนี้ครับ ดูภาพนี้เลยครับ อาจารย์เคยไปออกงานอีเวนต์ งานเลี้ยง งานเปิดตัวสินค้า ออกบูธพบปะสังสรรค์ งานภายในบริษัทครับ ติดต่อได้เลยนะครับ ไปมอบความสนุกความบันเทิงและ พูดเรื่องดวงให้กับท่านได้อีกหรือจะดูดวงนอกสถานที่อะไรแบบเนี้ยมีประสบการณ์มาหมดแล้วนะค่าตัวถูกมากเพราะนั้นใครอยากได้นะไปเรียกลูกค้าคุณก็ได้อ่าให้ลูกค้าเข้ามากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเป็นผู้โชคดีได้ดูดวงจัดได้เลยนะครับยินดีครับแอดไลน์มานะครับ อ่าจังหวัดต่อมาครับ ดาวจันทร์ครับ เด่นอย่างต่อเนื่องครับหกกันยานะครับเวลาหกโมงเย็นสี่สิบหกนาทีถึงเก้าเดือนเก้าครับตีห้าห้าสิบเก้าครับ นี่ครับดาวจันทร์ไปอยู่ในภพกรรมะของชาวมังกรครับ แสดงว่า จะเด่นในเรื่องการงานไงเช่น ลูกค้าจะเข้ามาหาเรามากขึ้นก็ได้อะถ้ามองไปเรื่องการงานเพราะอยู่ในเรื่องการงานหรือแฟนจะมาคอยช่วยเหลือเกื้อกูลในงานหรือหุ้นส่วนวันนี้จะเข้าออฟฟิศมาช่วยงานเราเออก็ดีเหมือนกันหรือมีอะไรก็คุยกับเขานะครับตั้งตั้งประชุมคุยกันนะครับมันจะได้งานเดินหน้าก็ได้มีงานก็มีเงินไงอ่าหรือแฟน จะมาช่วยในงานหรือมีไอเดียอะไรดีๆในงานเราเราก็ เอาไปประยุกต์ใช้ต่อได้หมดถือว่าเป็นวันที่ดีนะครับ หกถึงเก้ากันยาหรือเราจัดโปรโมชั่นอีเวนต์อะไรต่างๆเนี่ยลูกค้าจะเข้าเยอะเพราะเราก็รู้กันอยู่แล้วว่าอ่าช้อปปิ้งออนไลน์เห็นไหมจัดโปรโมชั่นอยู่แล้วเก้าเดือนเก้านะเราก็จัดด้วยดิครับถ้าเรามีงานธุรกิจหรือเรามีต้องไปดีลกับลูกค้าข้างนอกไปได้เลยครับพระจันทร์นี่เป็นดาวแห่งการบริการเป็นดาวที่ดีเพราะฉะนั้นไปแล้วมีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จนะครับ อ่าต่อมาครับ นี่แหละครับต่อเนื่องเลยเก้าเดือนเก้า หกโมงเช้าไปแล้วนะจัดวันที่เก้าได้อีกอยู่ถึงวันที่สิบเอ็ดเดือนเก้าเลยนะครับ พระจันทร์ไปอยู่ในเรือนลาภะครับ โอ้โหโชคลาภทรัพย์สินเงินทองมาอีกแล้วติดต่องานลุยเป็นวันดีนะครับคุยกับแฟนแฟนน่ารัก สดใสอ่อนโยนหรือแฟนจะเสริมให้ให้โชคให้ลาภนี่ถ้าเสี่ยงโชคก็ เอาเลขกับแฟนหรือบอกแฟนบอกเลขไปซื้ออะไรอย่างเงี้ยก็ได้หรือบางทีแฟนเปย์เราอะไรอีกแล้วพาไปกินไปเที่ยวอะไรได้หมดเหมือนกันนะเจรจาเขาดีๆนะครับแต่ก็ด้วยความเป็นนิดเนี่ยมีสิทธิ์จะได้ไม่เยอะนะได้น้อยแต่ถ้า ไม่ได้เลยเห็นไหมกับไม่ได้ก็ได้น้อยได้น้อยดีกว่านะครับมันก็ลุยทำไปเถอะนะและพระจันทร์เป็นปทุมเกณฑ์อีกนะ จันทร์เป็นสิบเอ็ดแท้แก่รักทรงศักดิ์แช่มช้อยจะเจริญยิ่งยศหนานะก็แปลว่าช่วงนี้ปทุมเกณฑ์ใครเห็นใครก็รักมีน้ำไม่ตามหานิยมอ้าวก็เจรจาติดต่อพูดคุยไปเลยทำเลยจะดีกับตัวเราชาวมังกรอย่างมากนะเก้าถึงสิบเอ็ดนะเพราะฉะนั้นลุยครับช่วงเวลานี้ดีครับ แต่สิบเอ็ด สิบสองอะไรเนี่ยนะครับดาวจันทร์ไปอยู่ในเรือนวินาศเนี่ยต้องระมัดระวังนะ แฟนจะแปรปรวนเหวี่ยงอะไรอย่างนี้ลูกค้าไม่เข้าเข้าน้อยอะไรแบบนี้นะครับ นะแล้วก็จะดีอีกทีหนึ่งเลยนะมาจังหวะนี้เลยครับกลางเดือนไปแล้วครับสิบหกกันยายนครับตีสามห้าสิบเอ็ดนาทีครับถึงสิบแปดกันยายนเจ็ดโมงเก้านาทีครับถ้าหลักๆก็จะเป็นช่วงสิบเจ็ดใช่ไหม อ่าสิบเจ็ดนี่อ่าสิบหกเต็มๆเลยแล้วก็สิบเจ็ดอะไรอย่างเงี้ยได้นะครับ เพราะสิบแปด เจ็ดโมงมันก็เช้าอยู่นะและยิ่งถ้าใครฟังอยู่หรืออยู่เมืองนอกไปเปลี่ยนเป็นเวลาของเราเช่น จะอยู่เกาหลีบวกไปสองชั่วโมงหรือ ลบไปหกชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยนะถ้าเป็นเมืองนอกยุโรปหรือเป็นอเมริกาก็สิบสองชั่วโมงสิบเอ็ดชั่วโมงก็ว่ากันไปนะครับแต่ที่แน่ๆคือสิบหกกันยาครับดาวจันทร์เข้าสู่ภพกระดุมพระแปลว่าเงินทองสิครับ เงินทองไหลมาเทมา service บริการได้ตังค์ดี แฟนให้เงินแฟน support แฟนสนับสนุนแฟนอารมณ์ดี หุ้นส่วนอ่าถ้าจะดีลกับหุ้นส่วนหรือจะไปแบงก์ไปติดต่อเอาเงินเอาทองขอเงินขอทองอ่ะอยากได้เงินก้อนใหญ่ก้อนโตไปวันนี้เลยสิบหกกันยาถึงสิบแปดกันยานะครับ นะหรือลูกค้าจะเข้าเยอะอ่ะช่วงนี้ก็ต้องโปรโมทคุยติดต่อ present เจรจาค้าขายทำไปเลยครับโดดเด่นอย่างแน่นอนนี่นะ ก็ต่อเนื่องกันเลยนะสิบแปดกันยานะครับ เวลาเท่าไหร่นะ เจ็ดโมงสิบนาทีนะถึงยี่สิบกันยา อ่าถึงเก้าโมงสามสิบหกนาทีเห็นไหมยี่สิบนี้ก็แป๊บเดียวเพราะนั้นสิบแปด สิบเก้านี่เต็มๆเลยนะ ต้องบอกงี้ว่าดาวจันทร์อยู่ในภพสหัชชะดีอย่างไรพระจันทร์มีตำแหน่งเป็นเทวีโชคครับผมถือว่าดีครับ เทวีก็คือผู้หญิงนารีอุปถัมภ์ดิวกับผู้หญิงหรือถ้ามีแฟนเป็นผู้หญิงช่วงนี้เขาก็จะอารมณ์ดีเป็นพิเศษหรือเขาก็จะสนับสนุนหรือให้อะไรดีๆเราได้นะสหัชชะก็เดินทางสิแสดงว่าเดินทางเจรจาติดต่อ make connection keep connection อะไรอย่างเงี้ยมันจะนำไปสู่การได้งานได้เงินได้อะไรดีๆตามมาครับเพราะถือว่าพระจันทร์ยังอยู่ในมุมที่โดดเด่นครับน่ารักสดใสอ่อนโยนครับนะเพราะนั้นลุยได้นะครับยี่สิบถึง วันที่ยี่สิบเดือนกันยายนนะครับ แล้วก็ต่อเนื่องกันมาครับนี่ก็ยังดีครับ ก็คือวันที่ยี่สิบกันยายน เก้าโมงสามสิบเจ็ดนาทีถึง ยี่สิบสองกันยายนเที่ยงแปดนาทีเท่านั้นนะครับดาวจันทร์ไปอยู่ในภพพันธุมีตำแหน่งไงมหาจักรฟักตัวขึ้นเป็นใหญ่กว่าจะได้ต้องบุกบันฟันชงเฉง ช่างโลดโผนหนักหนาหน้าอย่างเพียงยศยิ่งเพลงจึงมีให้ดีใจแสดงว่า ในส่วนนี้จะมีลูกค้าเข้ามาเยอะแหมแต่การที่จะได้เยอะๆเนี่ยมันต้องผาดโผนต้องเหนื่อยต้องฝ่าฟันคือเป็นวันที่เหนื่อยแล้วจะประสบความสำเร็จแหละนะทำไปเลยหรือแฟนอ่าก็จะโดดเด่นกับเราทำตัวน่ารักหรือบางทีเขาก็มีงานเข้ามาเยอะเราก็ support กำลังใจให้นะครับก็เป็นวันที่ดีอยู่เหมือนกันนะหรือหุ้นส่วนมีอะไรก็คุยกันได้อาจจะต้อง แบบรุนแรงหรือมันดูเด็ดเผ็ดมันกันนิดนึงเช่นประชุมกันเนี่ยมันออกรสออกชาติมากแต่สุดท้ายได้ข้อสรุปที่ดีครับบอกเลยมีสีสันแน่นอนวันนี้นะอาจารย์ก็เลยจัดให้นะครับ นะแล้วก็ต่อเนื่องกันเลยครับ นี่ครับวันที่ยี่สิบสองกันยาครับ นี่ย้ายครับเที่ยงเก้านาทีครับถึงยี่สิบสี่กันยา สิบห้านาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาทีพระจันทร์อยู่ในภพปุตตะอันนี้มีตำแหน่งอีกแล้วครับในทางโหราศาสตร์ตำแหน่งมหาอุดสุดยิ่งใหญ่เลยนี่พระจันทร์เป็นอุดอยู่ในภพปุตตะก็โปรเจกต์โครงการอะไรก็เข้าดี service บริการกันไปอ่าแฟนดีน่ารักแฟนใจใหญ่เออ แฟนน่ารักเหมือนเด็กอย่างนี้ก็ได้อ่ะทำตัวดีก็ก็ดีไง เออเพราะนั้นลูกค้าหุ้นส่วนหรือจะได้ลูกค้าประเภทคนที่อายุน้อยกว่าเข้ามาเยอะหน่อยก็ได้แต่พูดง่ายๆมาเยอะนะครับปุตตะแปล ปุตตะแปลว่าโปรเจกต์งานใช่ไหมแล้วอุดแปลว่ามากก็คือจะมีโปรเจกต์งานเข้ามามากมีจังหวะดีๆเข้ามามากเพราะนั้นลุยทำเลยจะประสบความสำเร็จมาแล้วก็จะเว้นไปแล้วเพราะจะตกเรือนอริ วันที่ยี่สิบห้าอะไรอย่างเงี้ยนะก็ระมัดระวังดูแลตัวเองหน่อยถ้าเจอเหวี่ยงวีนเจออะไรไม่น่ารักอย่าแปลกใจแล้วกันเพราะดาวไปตกอยู่เรือนอริไงแล้วเสร็จแล้วก็จะย้ายอีกรอบหนึ่งก็ยี่สิบหกกันยาครับ สามทุ่มหนึ่งนาทีถึงยี่สิบเก้ากันยาตีสี่สามสิบเจ็ดเห็นไหมสิ้นเดือนพอดีจบพอดีเลยเพราะมันก็จะเป็นของเดือนถัดไปก็ค่อยมาฟังกันใหม่นะครับ น่านี่ครับภพปัตตนิครับ อ่าเป็นเกษตราธิบดีแฟนน่ารักแฟนอารมณ์มั่นคงไม่ค่อยวีนไม่ค่อยเวียงนะลูกค้าเข้าอย่างต่อเนื่อง โอ้โหถล่มทลาย คุยกับหุ้นส่วนมีอะไรคุยกันเลยนะประชุมสิ้นเดือนเลยนัดวันที่ยี่สิบแปด ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดไปเลยนะครับจะดี ยี่สิบหกก็สามทุ่มนะก็เป็นยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดก็จะดีมากเห็นไหมก็ไปประยุกต์ใช้นะครับตรงนี้นะเออได้นะโอ้โหอาจารย์เพิ่งเห็นนะครับ เดือนกันยายนนะครับอาจารย์เขียนเป็นเดือนกันนายนอ่าเพราะฉะนั้นต้องขออภัยไว้นะที่นี้ด้วยครับอาจารย์ก็ไม่ใช่หุ่นยนต์ไม่ใช่โรบอทนะครับผิดก็บอกนะแต่ว่าความหมายของผมที่พูดมาทั้งหมดแล้วก็เห็นแล้วตรงดาวจันทร์ถูกนะกันยายนนะครับเพราะนั้นไปวางแผนทำตามนี้เลยนะตามวันที่ผมบอกวันไหนที่ไม่ได้บอกแล้วเจออะไรแปลกๆก็อย่าตกใจอย่าแปลกใจก็แล้วกันนะครับตรงนี้ นะก็หวังว่าทุกท่านจะได้นำไปใช้ให้ประสบความสำเร็จร่ำรวยนะครับ อ่ามาถึงตรงนี้ครับ ใครฟังแล้วถูกใจยังไม่ได้กดกดเลยครับกดติดตาม subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะกระดิ่งนี่จะส่งคำทำนายแจ้งเตือนให้ฟังก่อนรู้ก่อนทำก่อนจะได้รวยก่อนหรือเห็นคลิปผมก่อนเอาไปวางแผนก่อนสำเร็จแน่นอนมีปัญหาบอกทางแก้รอดก่อนอีกนะดีขนาดนี้เลยนะไลค์กันเยอะๆโอ้คลิปดาวจันทร์ไม่ค่อยมีใครทำผมทำเป็นเจ้าแรกๆเลยมั้งเนี่ยนั้นกดไลค์ กดแชร์กดคอมเมนต์มาได้เลยนะครับอยากฟังความเห็นของทุกๆท่านนะ แล้วก็ข้างปุ่มกดแชร์ก็มีปุ่ม Super Thanks อีกนะครับ อ่าเพราะฉะนั้น ขอบคุณมาได้เลยครับตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักพันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆให้กับท่าน แล้วก่อนจากกันไปอาจารย์มี เปิดร่วมบุญครับใครอยากทำบุญกับอาจารย์เกตเทวายินดีครับ มีตั้งแต่ หลักร้อยหลักพันอะไรได้หมดนะครับ ที่สำคัญบางคนไม่มีเวลาไงหรือบางคนอยากทำกับอาจารย์เกตเทวาอยู่แล้วไปฟังต่อให้จบได้เลยนะ และใครที่อยากดูดวงแม่นๆอีกนะ อาจารย์ดูพื้นดวงสิบดาวจรอีกสิบเลยนะครับดูแล้วได้อะไรต้องทำเช่นไรค่าครูเท่าไหร่ฟังตามนี้ได้เลยครับและก็ต้องบอกนะครับที่อาจารย์ทายไปนะครับเป็นแค่ดาวจรนะครับก็คือในวงกลมสีแดงเท่านั้นนะครับแต่ถ้าอยากให้แม่นยำชัดเจนละเอียดละเอียดนะครับก็ต้องดูดาวในวงกลมสีน้ำเงินนั่นคือดาวตอนเกิดของเราครับอาจารย์เกตเทวาจะดูดาวตอนเกิดสิบดวงดาวจรอีกสิบดวงอีกสิบสองทักษานะครับและอีก แปด ช่องวันเกิดนะครับ มูลละเดชศรีกาลกินีครับ แล้วก็ฤกษ์เกิดอีกครับ มีทลิโทฤกษ์พัฒโนฤกษ์เทสาตีฤกษ์ราชาฤกษ์เนี่ยอีกเก้าฤกษ์ครับ เอามาคูณรวมกันเนี่ยมีความเป็นไปได้ในชีวิตเรามากกว่า แปดหมื่นหกพันสี่ร้อย แบบนะครับ หรือว่าเกือบแสนเลยก็ว่าได้ แต่ค่าครูอาจารย์เกตเทวาถูกมากครับ อยู่แค่หลักร้อยครับ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทเพียงเท่านั้น อย่าช้าครับ แอดไลน์ at sign เกตเทวาหกห้ามาได้เลยครับ อาจารย์ full time แล้วนะครับ บางคนได้ดูภายในครึ่งชั่วโมงหลังจองมา หรือช้าสุดก็ไม่เกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ เพราะนั้นจองมาได้เลยนะครับตรงนี้ และอาจารย์มีเคสรีวิวสั้นๆ สอง เคสครับ เคสแรกครับ ดูดวงอาจารย์เกตเทวาและประทับใจมาก อาจารย์ทักมาก่อนเลยตามที่ชีวิตเราเป็นอยู่ แบบแม่นมากแม่นเวอร์ครับ แถมยังให้คำแนะนำดีๆอีกเยอะเลย ซึ่งถ้าเป็นหมอดูคนอื่นจะรีบครับ อาจารย์ไม่รีบอยู่แล้วครับ เพราะอาจารย์ full time ครับ เต็มที่เลย ประทับใจแบบสุดๆเลยค่ะ อ่า นี่นะครับ เคสแรก ท่านที่สองครับ ได้เปลี่ยนตัวเลขตามที่อาจารย์บอก แฟนโอนเงินมาให้ก้อนใหญ่เลยครับ ก็คือนอกจากจะดูดวงแล้วนะครับ อาจารย์ยังจะดูเลขมงคล สีมงคล รหัสลับ รหัสรวยครับ เพราะถ้าเป็นอาจารย์ท่านอื่นมีคิดแยกคิดเพิ่มเติมครับ อาจารย์อยู่รวมใน เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทเพียงเท่านั้นครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยดูได้แค่หลักร้อย แต่หาเงินเป็นหลักพันหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านเนี่ยเรียกว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มมากๆอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าช้าครับ แอดไลน์ at sign เกตเทวาหกห้าแล้วจองมาได้เลยนะครับตรงนี้ อ่าแล้วท่านใดนะครับ ที่มี product มีสินค้ามีผลิตภัณฑ์อยากให้ขายดีเฮงปังรวยมากขึ้น อาจารย์เกตเทวารับทำการตลาดสายมูหรือเรียกว่ามูเกตติ้งครับ จะไปดูดวงนอกสถานที่ให้กับลูกค้าที่ซื้อสินค้าของท่านหรือออกอีเวนต์ก่อนก็ได้ อย่างในรูปนี้อาจารย์ไปออกบูธงานอีเวนต์ Isuzu Mu X Day มาครับ ก็ไปบรรยายเรื่องดวงก่อนนะครับ แล้วใครที่สั่งรถจองรถนะครับ ก็จะได้ดูดวงเจาะลึกอาจารย์เกตเทวา โอ้โห วันนั้นมีคนมาจองรถเยอะแยะมากมายนะครับ เรียกว่ายอดขายถล่มทลายเลย อ่า เพราะฉะนั้นท่านใดที่มีสินค้าผลิตภัณฑ์อยากเฮงปังร่ำรวยนะครับ อาจารย์เกตเทวารับทำการตลาดสายมูหรือจะให้เขียนบทความเรื่องดวงและไปลงในเพจของท่านได้หมด หรือจะมาโฆษณาสินค้ากับอาจารย์เกตเทวาในช่องอาจารย์เกตเทวาได้หมดเลยครับ แอดไลน์ at sign เกตเทวาหกห้ามาได้เลยนะครับ และช่วงนี้อาจารย์เกตเทวาเปิดรับเจ้าภาพ ฝากดวงแผ่นทองมหายันโภคทรัพย์แบบ วี ไอ พี ครับ บูชาพ่อพญาอนันตนาคราช สิบหก เศียรอุดมทรัพย์เลยนะครับ นี่คือชื่อท่านเลยนะครับ จะอุดมไปด้วยทรัพย์สินเงินทองครับ และนี่คือดวงมหายันโภคทรัพย์ และที่อาจารย์ได้ทำตรงนี้ครับ เนื่องจากช่วงนี้ครับ ดาวเสาร์ที่หมายถึงพญานาคเนี่ย เดินวิปริตครับ ถอยหลังพักองศา กว่าจะเดินหน้าเป็นปกติก็นู่นเลยครับสี่พฤศจิกายนครับโอ้โหเรียกว่าหลายเดือนครับถ้าเรามาร่วมบุญกันตรงนี้นะครับก็จะส่งผลให้เรายังเจริญรุ่งเรืองต่อไปได้นั่นเองนะครับ และนี่ครับคือข้อดีครับของการ บูชาพ่อพญาอนันตนาคราชอุดมทรัพย์สิบหกเศียรครับขอให้ท่านเป็นลูกรักขอให้เราเป็นลูกรักท่านให้ท่านประทานพรครับในเรื่องของโชคลาภก็ดีเงินทองก็ดีทรัพย์สมบัติก็ดีครับให้เราได้ร่ำรวยหนุนดวงสร้างอำนาจสร้างบารมีค้าขายเจริญรุ่งเรืองการงานเติบโตสำเร็จมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งทำให้มียศถาบรรดาศักดิ์มากยิ่งขึ้นครับจะมีคนอุปถัมภ์เมตตามหานิยมหรือจะปกป้องคุ้มครองให้พ้นจากภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวงได้มีชีวิตที่ราบรื่นไร้อุปสรรคครอบครัวอยู่ร่มเย็นเป็นสุขหมดหนี้หมดสินมีกินมีใช้ตลอดไปเรียกว่าเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีได้เลยนะครับตรงนี้ถ้าอยากเป็นสะพานบุญให้อาจารย์เกตเทวาทำบุญให้นะครับไม่ยากเลยครับ ขั้นตอนง่ายๆครับ add ไลน์ครับ at sign เกตเทวาหกห้านะครับหรือถ้ามีไลน์อยู่แล้วก็ทักมาเลยครับฝากดวงพ่อพญานาคอุดมทรัพย์ครับ และหลังจากนั้นก็บอกชื่อนามสกุลจริงแล้วก็บอกวันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดมาได้เลยนะครับอาจารย์ก็จะเอาไปผูกดวงให้นะครับและอาจารย์ก็จะให้เลขบัญชีไปนะครับก็โอนบูชาดวงแผ่นทองเนี่ยสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทมาได้เลยนะครับตรงนี้ถึงเวลาอาจารย์ก็จะไปทำบุญให้ทุกท่านนะครับก็รอรับบุญได้เลยนะครับขอให้ ท่านที่มาร่วมบุญกับอาจารย์เกตเทวานะครับประสบความสุขความสำเร็จความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ